If clause ก็คือถ้าคุณทำแบบนี้ผมทำแบบนั้น มันคือประโยคถ้าค่ะ ถ้าที่แบบว่า ถ้าอย่างนู้น ผมอย่างนี้ มันจะเป็น feel ว่าถ้าเกิดเราขึ้นท่า โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นทีเนี้ยถามว่ามันมีสี่แบบ ซึ่งแบบแรกคือความความจริงค่ะ แบบแรกเราคุยกันเรื่องแบบแรกก่อน เขาเรียกว่า type หนึ่ง มันคือความจริงอะค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดพูดว่า if I am tired I go to sleep ถ้าเกิดฉันเหนื่อย ฉันก็ไปนอน แล้วก็อย่างเช่น if you want to attend this concert you need to pay one hundred baht like everybody else ถ้าเกิดคุณอยากเข้าร่วมคอนเสิร์ตเนี้ย คุณก็จ่ายร้อยบาทเหมือนกับคนอื่นๆ ก็คือมันก็คือถ้าเกิดมีคนพูดแบบนี้กับคุณ คุณอยู่หน้า stadium มีคนพูดแบบนี้กับคุณว่า if you want to attend this concert you need to pay one hundred baht like everybody else ก็คือมันเป็นกฎว่าคุณก็อยากเข้าใช่ไหม อยากเข้าก็จ่ายร้อยหนึ่ง ก็จะเป็น type หนึ่ง type หนึ่งก็คือจะเป็น feel แบบนี้ เดี๋ยวยกตัวอย่างอีกนิดนึงนะคะ อ่า ไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ If he eats a lot of junk food he gain weight มันเป็น fact อย่างอย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราเลยเห็นประโยคประมาณแบบว่า if he eats a lot of junk food he gain weight ก็คือถ้าเกิดเขากินกินอาหารขยะเยอะ เขาก็น้ำหนักขึ้น มันเป็น fact fact เป็นความจริงที่ว่าเราหนีไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือแบบแรกของคำว่า if clause นะคะ ซึ่งทีเนี้ยก็จะมีโครงสร้างเป็น อืม สีอะไรดี สีเขียว โครงสร้าง โครงสร้างอยู่ตรงนี้นะคะ Subject verb subject verb ทีนี้เดี๋ยวพูดอีกนิดนึงนะคะว่า if จำเป็นจะต้องอยู่หน้าประโยคตลอดเลยไหม ไม่จำเป็นค่ะ if สามารถย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้นะ ย้ายมาอยู่ตรงประโยคช่วงที่สองได้ โดยที่โครงสร้างก็ยังยังเหมือนเดิม ก็โครงสร้างก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ s บวก v แล้วก็ if บวก if s บวก v ความหมายก็เหมือนเดิม เราแค่ย้ายย้ายก้อนของคำก้อนของหมู่คำอะค่ะ มาหน้าไปหลังหลังไปหน้าแค่นั้น อันนี้คือแบบแรกนะคะ เป็น type ศูนย์ type ศูนย์โทษทีค่ะ อันนี้เป็น type ศูนย์ พอดี สอนสอนกพมันอาจจะแบบพอดีอาจจะเก่งๆบ้าง ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดทำพลาดอะไรอย่างนี้ไป พลาดแบบเขียนผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ type หนึ่ง อันนี้คือ type หนึ่งนะคะ type หนึ่งต่างจาก type ศูนย์ยังไง type หนึ่งเนี่ยก็คือต่างในแง่ที่ว่า type type ศูนย์คือ fact คือความเป็นจริง แต่ type หนึ่งก็คือคาดว่าน่าจะเป็นจริง อันนี้คือ type หนึ่ง เวลาเราใช้ก็คือจะประมาณนี้ คาดว่าน่าจะเป็นจริงกับมีความเป็นไปได้สูงมาก เพราะฉะนั้นประโยคของ type หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้าง โครงสร้าง เดี๋ยวเราเขียนโครงสร้างก่อน อ่า will ต้องตามด้วย verb หนึ่ง verb หนึ่งเสมอนะคะ verb หนึ่ง verb ที่แบบมันเป็น verb แท้ๆ verb แท้ที่ไม่มี s ไม่มี es ไม่มี ed ไม่มีอะไรเลย มันเป็นคือคำว่า walk sleep feel ประมาณนี้ค่ะ walk sleep sit eat drink ก็คือสิ่งที่ตามหลัง will เนี่ยก็คือจะต้องเป็นประมาณนี้เท่านั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกัน เดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ข้อแรก If he lose sleep today, he will fall asleep in class tomorrow morning. ก็คือถ้าเกิดวันนี้เขาไม่นอนเขาตื่นเขาแบบ ฉันจะตื่นฉันจะทำไม ก็คือถ้าเกิดเขาไม่นอนเนี่ย เขาก็อาจจะหลับในคลาสตอนพรุ่งนี้เช้าได้ ซึ่งในที่เนี้ยก็คือมันมีความเป็นไปได้ที่ว่าเขาจะหลับ แปดสิบ-เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังมี สิบเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเขาอาจจะตื่นแล้วเขาอาจจะแบบไม่หลับ นี่ก็คือจะเป็น feel ของ type หนึ่งนะคะ ในกรณีที่ใช้ความหมายจะประมาณนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างอีกอันหนึ่ง If she อะไรดี If she say she she say ไม่เอาไม่เอา she will get her from fan. มาค่ะ อันนี้นี่ก็คือตัวอย่างเวลาที่เราบอกไปเมื่อกี้ว่า if สามารถย้ายก้อนมาไว้ข้างหลังได้ มันไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างหน้าเสมอไป ก็ตัวอย่างก็จะประมาณนี้ She will get hate from B T S fan if she say bad thing about them. ก็คือเธอน่าจะโดนเกลียดจากแฟนคลับของ บี ที เอส นะ ถ้าเกิดเธอพูดอะไรร้ายๆเกี่ยวกับนักร้อง เพราะฉะนั้นก็คือก็จะเป็น มันก็คือมันก็จะคือมันก็จะเป็นประมาณแบบ feel ประมาณแบบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือโดนโดนเกลียดอยู่แล้วแหละสิบเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะแบบไม่โดน ก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือ type หนึ่งของคำว่า if clause นะคะ ต่อมาเป็นประโยคสุดท้าย อ่า โอเคค่ะ นี่คือประโยคสุดท้ายนะ If Susan lost weight อ่า ถ้าซูซานเนี่ย ตัดสินใจที่จะแบบเราจะลดน้ำหนัก Patrick will probably say yes to date her. Patrick อาจจะพูดตกลงในการที่ว่าจะเดทเธอก็ได้นะ เนี่ยค่ะ ก็คือ ก็คือคาดว่าน่าจะเป็นจริง มันไม่ได้หมายความว่าถ้าซูซานลดน้ำหนักผอมปุ๊บ สวยปั๊บ ไม่ได้หมายความว่าแพทริกจะพูดว่า จะพูดว่าพร้อมจะเดทเธอทันที แต่ว่ามันก็มีความเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกัน นี่คือตัวอย่างของ type หนึ่งของ if clause นะคะ ต่อมาเป็น type สองนะคะ type สองมา จะขอสอนแบบเป็นตัวอย่างแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราเฉลยตามข้อสอบมันก็เอาไป adapt อะไรไม่ได้ ใช่ไหมอ่ะ ถ้าเราทำแบบเนี้ยก็คืออย่างน้อยก็คือเราเอาเข้าไป adapt ในห้องสอบได้ คุณจะเจอคุณอาจจะเจอ if clause แค่ห้าข้อ แต่อย่างน้อยถ้าคุณเข้าใจเรื่อง if clause คุณได้คะแนนห้าข้อนั้นฟรี เพราะฉะนั้นก็อาจจะช่วงในช่วงหกชั่วโมงที่สอนกันอยู่เนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีการสอนแบบนี้เยอะหน่อย สอนเป็นเรื่องๆไป เพื่อให้คุณเอาไป adapt ในห้องสอบได้ type สองก็คือไม่เป็นจริงจ้ะ ไม่มีทางเป็นจริง เรามโนขึ้นมา คีย์ของ type สองคือมโนค่ะ มโนล้วนๆ ทีนี้โครงสร้างของมันคืออะไร โครงสร้าง โครงสร้าง เปลี่ยนสีแป๊บ อ่า if past sim sub บวก would โอเค verb หนึ่ง verb หนึ่งนะคะ verb หนึ่งนะ ตรงนี้ดูดีๆ would would จะต้องตามด้วย verb หนึ่งหรือ verb แท้เหมือนกัน ที่ว่าไม่เอา s ไม่เอา es ไม่เอาอะไรเลย เอาแค่ แค่คำศัพท์อย่างนั้นนะคะ คำศัพท์โดดๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กัน อย่างที่บอกค่ะ type สอง มันคือไม่เป็นจริง มันคือการมโน เพราะฉะนั้นเราจะสามารถสร้างประโยคแบบอารมณ์แบบ if โอ้ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ if I were Yaya if I were Yaya ขึ้นประโยคมาว่า if I were Yaya ถ้าฉันเป็นยาย่า รู้แล้วว่าไม่เป็นจริง เพราะ <laughs> ชาตินี้คุณไม่มีทางเป็นยาย่า เพราะฉะนั้นเรามาตอบประโยคให้จบแป๊บหนึ่งนะคะ If I were Yaya I would โอเคค่ะ If I were Yaya I would look at myself in the mirror twenty-four seven ถ้าเกิดเป็นยาย่าเนี่ยก็คงจะมองแต่กระจกมองตัวเองในกระจกทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาที เพราะฉะนั้นนี่คือถ้าเกิดมีคนพูดกับคุณแบบนี้โดยใช้โครงสร้าง if I were Yaya และเป็น would และตามด้วย look ที่เป็น verb หนึ่ง คุณรู้ทันทีเลยว่า if clause ตรงนี้เป็น type สอง ไม่เป็นความจริง โอเคนะ twenty-four seven ในที่นี้อาจเจอได้ค่ะ twenty-four seven แปลว่าทั้งวันทั้งคืนทุกวัน เป็นอารมณ์แบบ ยี่สิบ เพราะว่า ยี่สิบสี่ เนี่ยมาจากชั่วโมงในหนึ่งวันแล้ว เซเว่นก็คือ เซเว่นมาจากเจ็ดวันในหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอคำศัพท์ว่า twenty-four seven ก็คือตลอดเวลานะคะ โอเค เรามาดูโจทย์ข้อต่อไป ตัวอย่างข้อต่อไปกันค่ะ If she were If she was If she was you มันมันเบียดไหมมันไม่เบียดเนาะ If she was you โอเคค่ะ If she was you she would apologize and buy her gift ไม่เอาดีกว่าแบบนั้นเปลี่ยนเป็น immediately ถ้าเธอเป็นคุณ if she was you, she would apologize immediately. ทันทีที่เราขึ้นมาว่า if she was you คุณรู้ทันทีเลยว่า เธอไม่มีทางเป็นคุณ แต่เราแค่พูดขึ้นมา เรามโนขึ้นมาเฉยๆว่า ในกรณีที่ว่าถ้าเธอเป็นคุณอ่ะ เธอก็คงจะขอโทษตรงนั้น เดี๋ยวนั้น เดี๋ยวนี้ เพราะว่า immediately ก็คือตรงนั้น เดี๋ยวนั้น เดี๋ยวนี้ นี่คือความหมายของคำว่า immediately นะคะ ทีนี้ต่อมาข้อที่สาม ข้อที่สาม if I ไม่เอาดีกว่า if I were a, a hero if I were a doctor doctor ดีกว่า doctor If I were a doctor, I would save my mom in no time. ถ้าเกิดฉันเป็นหมอ รู้แหละ ไม่ไม่ไม่ใช่หมอ ไม่มีทางเป็นหมอด้วย I would save my mom in no time. ฉันจะรีบช่วยแม่ของฉันทันที เราถ้าเราได้ยินประโยคคำว่า in no time in no time ก็คือทันทีทันใดนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ type สอง ก็คือของ นี่คือ type สอง นะคะ ของคำว่า if clause นะ ทีนี้ค่ะมันมี trick trick ที่ว่าให้ทนนิดนึง ทนกันนิดนึงนะคะ หลังจากจบ if clause เนี่ย มันจะมี trick ให้เราดูแบบ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งวิเคราะห์เรื่องความหมายเลยก็ได้ แต่ว่าที่อธิบายเนี่ย เพราะว่าเราจะต้องมีฐานที่ว่าเราจะเข้าใจ เราต้องเข้าใจมันนะคะ type สุดท้ายแล้ว type สาม ลำพึงลำพันถึงความหลัง เหตุการณ์ ซึ่งความหลังในที่นี้ค่ะ ก็คือเหตุการณ์ในอดีต ที่กลับไปแก้ไม่ได้แล้ว นี่คือ type สาม ของคำของ if clause นะคะ โครงสร้างก็จะเป็น verb สาม verb ช่องสามนะคะ เราเราดูดีๆนะ verb ช่องสาม ทีนี้เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกันค่ะ อ่า เดี๋ยวขอคิดแป๊บเดียวนะคะ If she had practiced her gymnastic skills more ถ้าเกิดได้อ่าถ้าเกิดเธอฝึกทักษะยิมนาสติกของเธอมากกว่านี้ she would have get chosen she would have get chosen to be in a national team ก็คือเธอก็คงถูกเลือกให้ไปอยู่ในทีมชาติแล้ว นี่ก็คือตัวอย่างนะคะ เพราะถ้าเกิดมีคนพูดกับคุณว่า ถ้าเกิดเธอฝึกหนักมากกว่านี้ เธอก็คงถูกเลือกให้ไปอยู่ในทีมชาติ ก็คือ เธอโดน deny เธอโดนปฏิเสธ เธอไม่ได้อยู่ในทีมชาติ นี่ประโยคนี้เป็นแค่การรำพึงรำพันถึงความหลัง เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างของ type สาม นะคะ ต่อมา if If they had treated her better, she would have stick around them. Stick ในที่นี้เติม ed ด้วย ก็คือประโยคนี้ก็แปลว่าถ้าเกิดพวกเขาอ่ะดูแลเธอมากกว่านี้อีกนิดนึงเหมือนแบบว่า treat ในที่นี้ก็คือเหมือนแบบดูแลเธอดูแลเธอให้ดีกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะเธอก็ยังคงจะอยู่กับพวกเขาอะแหละ ซึ่งในที่นี้คำว่า stick around stick around ไม่ใช่ว่าคุณไปแปะเหมือนจิ้งจก stick around ก็คือยังคงวนเวียนยังคงเป็นกลุ่มเพื่อนยังคงไม่ทิ้งกันไปไหน เพราะฉะนั้นก็คือนี่คือความหมายของคำว่า stick around นะคะ ต่อมาประโยคสุดท้ายอขอคิดแป๊บเดียวค่ะ If I had studied If I had studied hard, I would have passed the test. ทันทีที่เราสมมติประโยค I ก็คือจะต้องเป็นคนสอนเนาะถ้าสมมติแบบเราไปพูดกับคุณว่า if I had studied hard, I would have passed the test. ถ้าเกิดเราเรียนหนัก study harder ต้องใส่นิดนึงให้มันแบบเห็นว่าแบบ ถ้าเกิดเราเรียนให้หนักมากกว่านี้เราก็คงสอบผ่าน ซึ่งในทันทีที่ว่าเราพูดกับคนแบบนี้ คุณรู้ทันทีว่าเราสอบไม่ผ่าน แต่เราลำพึงลำพันถึงความหลัง